ตรวจยึดไปก่อนเอามาดูหน่อย
ไปโอ้มาผู้เดียวครับ
เออ
อยู่บ้านหมดแล้วผมไปเอาให้แล้วเอกสารรถอ่ะ นี่นะครับหน่วยหน่วยหน้านะครับ
อ๋อ
ผมอยู่หกฉะนั้นเนี่ยละ เดี๋ยวไปเอามาให้
เดี๋ยวไปที่ตู้เดี๋ยวคุยรายละเอียดที่ตู้หน่อย
ครับผม
ก็ แต่มีใครนั่งไปกับลุงไหม อ่าดับเครื่องก่อน คือรายละเอียดเรื่องรถตรงนี้มีปัญหาคันนี้นะซึ่งเขาแจ้งมาผ่านผ่านระบบของของตำรวจเรานะว่ารถคันนี้ได้มายังไงอะไรยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวมีหน้าที่ของลุงก็ต้องชี้แจงเขาว่าคันนี้มายังไงแต่เบื้องต้นเขาแจ้งว่ารถคันนี้หาย
อ๋อ
พูดอย่างนี้ก่อนตรงๆเลย
ครับผมผมผมก็ไม่รู้เรื่องเนาะ
เออพูดอย่างนี้ก่อนตรงๆเลยเนาะผมก็เลยตามตามอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ตอนนี้เนาะ พร้อมด้วยของกลางเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์รีโวสีเทา หมายเลขทะเบียนบใบไม้สอง เดี๋ยวผมจะอ่านบันทึกจับกุมเนาะในวันนี้ให้ฟังนะลุงนะ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวง
ครับ
ชัยบาดาลเนาะวันนี้วันที่แปดเวลาประมาณ ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ นเนาะโดยชุดจับกุมนะมีผมมีแหละชุดนี้นะ
ครับ
ไปร่วมกันจับกุม นาย สวน แล้วก็เฝ้าดูพฤติการของรถกระบะ ต้องสงสัยคันนี้นะจน เวลาต่อมาวันนี้เจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้ พบรถคันดังกล่าวนะจอดติดสัญญาณไฟจราจรสีแดงที่บริเวณแยกม่วงค่อมจังหวัดชัยบาดาลโดยเลี้ยวขวามุ่งหน้าจังหวัดชัยบาดาล เจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมโดยรถวิทยุหนึ่งสามศูนย์เก้าก็คือรถหลวงที่ใช้ในทางราชการของทางหลวงนะติดตามไปแล้วก็แสดงตัว เนาะเปิดไฟสัญญาณว่าว่าแล้วก็แสดงตัวเป็นเจ้าที่ตำรวจเรียกให้ลุงจอดรถ เนาะจุดที่จอดรถจุดเกิดเหตุหมู่ที่สอง บริเวณถนนบริเวณถนนหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้ากมสี่สิบเก้า ระหว่างกมห้าสิบนะหมู่ที่สองตำบลม่วงค่อมจังหวัดชัยอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีผลการตรวจสอบเบื้องต้นที่ลุงแสดงบัตร ประชาชนให้เจ้าพนักงานตำรวจดูเนาะพบว่าโอเค เดี๋ยวยังไงผมจะให้ ลงชื่อเนาะให้การยอมรับ
สามหมายนี้มันอยู่จังหวัดไหนครับมีอุดรที่นึง
เบื้องต้นมีของชัยบาดาลของศาลจังหวัดชัยบาดาลมีศาลจังหวัดอุดรธานีแล้วก็มีศาลจังหวัดภูเขียว เนาะส่วนรายละเอียดอะไรผมยังไม่รู้ผมจัดการตามหมายนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเสร็จ ยอมรับตลอดก็หาเนาะในเรื่องการจับกุมครั้งนี้ไม่มีการทุบทำร้ายทรมานตามพรบทรมานไม่มีนะ
ครับ
โอเคครับกันนะ
ครับ
ไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนเนาะ จากนั้นจึงได้แจ้งสิทธิ์เนาะ
ครับ
ลุงมีสิทธิ์สี่ข้อนะที่เจ้าที่จะแจ้งให้ทราบคือหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ครับ
คำให้การอาจจะเป็นพยานหลักฐานต่อการพิจารณาของศาลได้
ครับ
สองมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือบุคคลซึ่งไว้วางใจได้
ครับ
สามมีสิทธิ์ที่จะแจ้งญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจกรณีให้ทราบถึงการจับกุมในครั้งนี้ ก็ไม่ประสงค์ให้แจ้งเนาะไม่ประสงค์ให้แจ้งนะสี่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วกรณีเจ็บป่วยเนาะมีสี่ข้อหานี้นะ
ครับไม่ประสงค์ครับ ครับ
ส่วนรายละเอียดของหมายจับอื่นๆที่เจ้าพนักงานชุดจับกุมได้ตรวจสอบในระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปรากฏว่าหมายจับของลุงที่ยังจะต้องการตัวในการดำเนินคดีมีอยู่อีกสามหมายนะผมได้แนบเอกสารตัวนี้ไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวส่วนที่เกี่ยวข้องยังไง เดี๋ยวเขาจะอายัดตัวไปยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะ